บ้านสวนปันสุขสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องครับนะ วันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศตอนเช้านะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับนะ ก็มีหลายท่านนะครับ อยากให้ถ่ายรีวิวนะครับ อัปเดตสวนผักหลังบ้านเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง ครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็เป็นวันสงกรานต์ไทยของเรานะครับพี่น้องครับเนาะเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยของเรานะครับนะเป็นการสรงน้ำนะครับ การสาดน้ำความชุ่มฉ่ำนะครับพี่น้องครับนะก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับนะอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันปีใหม่ไทยแล้วนะครับ วันสงกรานต์นะครับ ก็หลายๆท่านก็เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ หลายท่านทำงานอยู่ภาคกลางครับคนอีสานครับต้องการกลับบ้านในช่วงนี้ก็ ขอขอให้ทุกท่านนะครับ เดินทางกลับบ้านนะครับ ด้วยความสวัสดิภาพนะครับ ไปพบคุณพ่อคุณแม่นะครับ ลูกป้าตายายนะครับ อยู่ที่บ้านเรานะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับบรรยากาศสวนผักหลังบ้านพี่น้องครับ ตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตีห้าพี่น้องครับ ตื่นมาก็ไม่ทำอะไรครับ มารดน้ำ ต้นไม้นะครับ มาใส่ปุ๋ยนะครับ มารดผักของเรานะครับ เป็นบ้านสวนหลังบ้านของเรานะครับ ตรงนี้นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นที่เลื้อยนะครับ เลื้อยผักนะนะครับ ผมก็ได้ลงเพจนะครับ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะครับนะ ก็ว่าจะทำเป็นไอเดีย หลายท่านก็จะทำเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครับนะ ตอนนี้ผมก็ปลูกด้วยกัน หลายชนิดนะครับพี่น้องครับเนี่ย ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เป็นฟักทองครับนี่กำลังที่จะแตกยอดออกมาครับพี่น้องครับเนี่ย มีฟักทองมีถั่วพี่น้องครับนะ ต้องการที่จะ เสร็จจากนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นเต็มตัวนี้นะ ผมก็จะทำเป็นเป็นเชือกมัดฟางไปแล้วครับ สานขึ้นมาข้างบนนะครับ เป็นตะข่ายนะนะครับ เป็นตะข่ายขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้น้องเขาเลื้อยขึ้นมานะครับนะ ก็มีด้วยกันหลายชนิดนะครับ มีบวบก็มีพี่น้องครับนะยังยังไม่ขึ้นนะ ก็ปลูกได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยพี่น้องเนี่ยเป็นถั่วฝักยาวนะครับ เป็นถั่วฝักยาวเนื้อพี่น้องครับนะ อีกไม่นานนะครับ ก็น่าจะแทงยอดออกมานะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นถั่วฝักยาวเหมือนกันพี่น้องครับ เป็นถั่วฝักยาวแบบพุ่มพี่น้องครับนะ ต้องการปลูกใส่ถุงแสนดีนะครับนะ เพื่อที่จะง่ายในการดูแลรักษาในการใส่ปุ๋ยครับพี่น้องครับนะ ถ้าใครมีพื้นที่เล็กๆนะครับนะ เราสามารถที่จะปลูกใส่ถุงแสนดีได้ครับพี่น้องครับนี่แบบนี้เลย นะครับนะพี่น้อง ผักก็ตัวนี้ก็ เริ่มที่จะ แตกกอมาแล้วครับเนี่ย เริ่มที่จะห่อได้แล้วครับ เป็นสลัด อ่าน่าจะเป็นผักกาด เป็นเป็นผักกาดนะครับ นะ ก็เริ่มที่จะแตกออกมาแล้วนะครับ นี่คือถั่วพี่น้องครับนี่ สวยงามมากเลยนะครับนะอีกไม่นานก็น่าจะเป็นทรงพุ่มนะครับ น่าจะมีดอกออกมาแล้วนะครับนี่พี่น้อง สวยงามมากเลยครับ ตรงนี้จะเป็นแตงพี่น้องครับเนี่ยเป็น ดี ไอ วาย นะครับ เป็นที่ค้างนะครับ ผมก็ ทำขึ้นมาเองนะครับ เป็น ดี ไอ วาย อ่าอันนี้ก็จะเป็นแตงนะครับ แตงแตงเล็กพี่น้องครับนะ ก็ปลูกมาเพื่อที่จะ ให้เรามีทุกอย่างครับที่สวนบ้านเรานะครับ พี่น้องครับดอกสวยงามมากเลยนะครับนะ ดอกพวงคามพี่น้องครับเนี่ย ก็คิดไว้นะครับ ตรงนี้ว่าจะทำเป็นซุ้มพี่น้องครับนะ ทำเป็นซุ้มนะครับ ตอนนี้ได้ ได้เตรียมวัสดุอุปกรณ์แล้วนะครับ อีกไม่นานก็หลังสงกรานต์พี่น้องครับ ก็จะทำเป็นซุ้มยาวเลยครับพี่น้องตั้งแต่ตรงนี้นะ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ยาวมาเรื่อยๆนะครับนะ ตรงนี้เลยยาวถึงโน่นเลยพี่น้องครับนะ จะทำเป็นซุ้มนะครับที่นั่งนะครับ ที่ทานข้าวนะครับ ข้างบนก็จะมี อ่าก็จะมีบวบนะครับ มีบวบ มีฟักทองพี่น้องครับนะ มีลูกน้ำเต้า นะ ที่มันค้างขึ้นมานะครับนะ ก็จะเลื้อยสวยงามมากเลยครับนะ ก็แผนไว้นะครับนะ ก็ประมาณหลังสงกรานต์นะครับ ก็จะดำเนินการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแตงพี่น้องครับนี่แตงนะ ก็ไม่คิดว่ามันจะออกเยอะขนาดนี้นะครับนะ ผมปลูก ด้วยกันสี่มุมนะครับนะ มุมละสองต้นนะครับนะ ก็ไม่คิดว่าจะออกเยอะขนาดนี้นะครับ ต้องลองดูว่า ถ้าเราใส่เยอะขนาดนี้เนี่ยมันมันจะเป็นลูกไหมครับนะ บางท่านบอกว่าถ้าปลูกเยอะขนาดนี้นะครับ มันจะแย่งอาหารกัน เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะโอเคไหมช่วงนี้เป็นการทดลองครับพี่น้องครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ พี่น้องเนี่ย ก็ผักก็ช่วงนี้สวยงามมากนะครับนะ เป็นบางจุดนะครับ ตอนนี้ก็กินไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ถ้าเราจะปลูกกินนี่มัน มันเยอะมากเลยนะครับนะเรากินไม่หวาดไม่ไหวนะครับนะ แต่ผมปลูกมาเพื่อที่จะกินแล้วก็แบ่งปันนะครับ แบ่งปันเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ได้ขายพี่น้องครับนะ สาเหตุที่ปลูกผักนะครับหนึ่งก็คือหนึ่งเราได้ความสดนะครับของผักของเรานะครับพี่น้องเนี่ย เราได้ความสดทุกวันนะครับนะ เราอยากหรือว่าเราทานอะไรเนี่ย เรามีผักไว้ให้เรากินนะครับ ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดนะครับ เราได้ความสดนะครับ แล้วก็ได้ ผักปลอดสารด้วยพี่น้องครับ ตรงนี้สวยงามมากครับพี่น้องครับเนี่ย ดูดินี่ โอ้สวยงามมากเลยนะครับนะ เป็นช่อสวยงามมากเลยนะครับเนาะ ห่ออย่างดีๆเลยเนี่ยพี่น้องเนี่ย สวยงามมากเลยนะครับนะ เราได้ความสดนะครับนะเป็นผักปลอดสารพิษนะครับ ที่สวนผมจะใช้เป็นปุ๋ยชีวภาพทั้งหมดเลยนะครับ เราจะไม่เน้น สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะพี่น้อง ตรงนี้เป็นผักชีพี่น้องครับผมหว่านด้วยกันสองครั้ง ก็ยังไม่แตกยอดสักทีนะครับนะ หรือเป็นกับเมล็ดหรือเปล่า นะครับ ก็จะมีบางเมล็ดเริ่มที่จะแตกยอดออกมาแล้วนะครับนะเป็นผักชีหอมพี่น้องนะ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นผักหอม นี่พี่น้องนะ ก็บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องครับนะได้ความสด นะครับได้ผักปลอดสารพิษนะครับ ประการที่สองคือเราได้ออกกำลังกายพี่น้องครับนะ ผมเป็นคนที่ขี้เกียจออกกำลังกายนะครับนะไม่ชอบวิ่ง นะครับคิดว่าวิ่ง ในความคิดส่วนตัวนะครับ ถ้าวิ่งเหมือนกับว่าเรามันมันเสียเหนื่อยไปเปล่านะครับนะ เราใช้ พื้นที่ตัวนี้หลังบ้านเรานะครับเราได้ทำสวนด้วย เราได้ออกกำลังกายด้วยนะครับนะรู้สึกว่าได้ออกกำลังกายทุกวันนะครับตอนเย็นนะ นะครับเรามาที่หลังบ้านเราก็ทำ ก็ก็แก๊กๆไปนะครับนะไม่ต้องทำ อะไรเยอะแยะมากมายนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับนะก็ไม่มีอะไรก็มานั่งถอนหญ้า มานั่งรดน้ำผัก มาลดรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับนะนี่พี่น้อง ก็เป็นความสุขนะครับที่ที่เราหาหาไม่ได้นะครับนะ ประการที่สามก็คือความสุขนี่แหละพี่น้องครับนะผมผมได้ความสุขนะครับจากการที่มาทำสวนหลังบ้านของเรานะครับมีความสุขมากเลยนะครับ เราได้ผ่อนคลายจากการทำงานนะครับนะเราเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมานานแล้วนะครับมาพอทั้งวันแล้ว เราก็ใช้เวลาตรงนี้นะครับมาอยู่ที่สวนเรานะครับมาเติมความสุขมาชาร์จแบต นะครับมาชื่นชม ผลผลิตเรานะครับถึงแม้มันจะไม่สวยหรือว่าเราจะเพิ่งเริ่มต้นนี้ก็ไม่เป็นไรพี่น้องครับนะ เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับนะการทำสวนนะครับบางคนว่าจำเป็นต้องมีไร่สองไร่ไม่จำเป็นครับพี่น้องครับผมก็ใช้พื้นที่ตัวนี้ครับประมาณสัก หนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับก็มาแบ่งปันสรรปันส่วนนะครับเป็นสวนผักสวนครัวหลังบ้าน นะครับปลูกไว้เพื่อที่เราเยี่ยมชมนี่แหละพี่น้องเนาะเนี่ยพี่น้องครับความสุขเรามีแค่นี้ครับพี่น้องครับไม่ต้องไปยึดตั้นยึดมั่นอะไรมากมายนะครับนะ ก็กินตามที่เราปลูกปลูกตามที่เรากินนะครับนี่คือ safe zone ที่ปลอดภัยที่สุดและก็มีความสุขที่สุดนะครับพี่น้องครับเนี่ย นี่บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องครับ มีความสุขมากๆเลยนะครับได้เห็นความสีเขียวพี่น้อง สีเขียวกระชุ่มกระฉ่ำนะครับหลังบ้านของเรา นะครับพี่น้องครับเนี่ย ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้องครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเนาะก็ยังไงก็ฝากทุกท่านได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูโลด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ